กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวในเกม FIFA Mobile ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับทางตัวเกม FIFA Mobile นะครับผมนะ Official นะครับผมนะได้ออกมาทำการโพสต์นะครับเกี่ยวกับการที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันภายในคลิปได้เลยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30%ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,250 เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะเติมเกม FIFA Mobile นะครับผมนะก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับร้าน InBack นั่นเองนะครับผมนะก็มีหลากหลายแพ็คเลยนะครับที่ถูกและลดราคาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครที่จะเติมเนี่ยนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิ Channel ด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับผมนะหนึ่งเลยนั่นก็คือการเพิ่มการแลกเปลี่ยนนักเตะนั่นเองนะครับผมนะในปี TOTY นั่นเองนะครับที่จะเพิ่มเข้ามาแล้วก็2นะครับจะปรับเปลี่ยนเส้นทางรางวัลนะครับผมโดยแทนที่ Event Icon นะครับผมได้แก่ช่องของเดลปีโลนะครับผมแล้วก็คันนาวาโลนั่นเองนะครับซึ่งทางตัวเกมเนี่ยนะฮะก็จะทำการปรับเปลี่ยนเป็นไอคอนคนอื่นหรือว่าเป็นนักเตะคนอื่นเข้ามาแทนนั่นเองนะครับผม3นะครับผมจะทำการลดโฆษณานะครับโดยการที่จะให้เราเนี่ยดูโฆษณาน้อยลงนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มภารกิจนะครับผมนะในหน้าหลักของกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเอามาให้เราทำเพิ่มแทนนั่นเองนะครับ4นะครับเกมทดสอบความสามารถ The Bunny นะครับผมหรือว่าไอ้เจ้าภารกิจกระต่ายนั่นเองนะครับผมน่าจะถูกปรับเปลี่ยนด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะปรับเปลี่ยนเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งตอนตี 2ในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับผม5นะครับเงื่อนไขสำหรับ quest ของมือใหม่นะครับจะถูกลดลงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะลดอะไรนะครับเดี๋ยวตี 2เนี่ยจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง6นะครับผม Challenge Mode นะครับจะถูกปรับแก้ไขด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Challenge Mode เนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นไอ้ถ้วยสีฟ้าๆนั่นเองนะครับ สำหรับนักเตะไอคอนที่จะเพิ่มเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับ Pele นั่นเองนะครับผมจากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับผมก็จะมี Pele ในหลายๆเวอร์ชั่นเลยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับนะนั่นก็คือการ์ดไอคอนแบบนี้นั่นเองนะครับผม OVR 110 แบบนี้นะฮะแบบต่อมานะครับผมนั่นก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับผมกับตำแหน่ง CAM นะครับแล้วก็ค่าพลังเนี่ยนะฮะ 112 เลยนะครับผมและแบบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการ์ดไอคอนแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งผมคิดว่านะฮะน่าจะเป็นการ์ดแบบนี้มากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผม และในส่วนของร้านค้านะครับผมนะสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของ stadium นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าบรรยากาศสนามหรือว่าสนามนั่นเองนะครับที่จะเพิ่มเข้ามานะก่อนที่เราจะเข้าไปอัปเดตข่าวตัวจริงกันในค่ำคืนนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมนั่นก็คือภาพของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมกับการ์ด TOTY 2023 นั่นเองนะครับภาพนี้นะฮะ OVR 110 เลยนะครับผมจากผู้ใช้ทวิตนะครับหลายๆคนนะครับซึ่งนะครับก็อยากที่จะให้โรนัลโดเนี่ยนะครับผมเข้ามาใน mobile ด้วยนั่นเองนะครับผม <laughs> ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจมากนะครับถ้าหากว่า EA เนี่ยนะครับเขาได้รับทราบแล้วก็เพิ่มโรนัลโดมาให้เราสักอีกหนึ่งเวอร์ชันนั่นเองสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับถ้าหากว่าโรนัลโดเนี่ยนะครับเข้ามาในปี TOTY 2023 นี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปอัปเดตกันต่อในตอนตี 2เนี่ยนะครับผมอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตี 2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทางตัวเกมเนี่ยนะฮะก็ได้ทำการรีเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็จะตรงตามที่ในต้นคลิปเนี่ยนะครับผมได้ทำไปแล้วบ้างไหมนะครับผมมาดูกันครับผม ที่แรกเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่แลกเปลี่ยนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับในตรงของแลกเปลี่ยนเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ครับผมเป็นหัวใจอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผมแล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหมแล้วก็ในส่วนของ TOTY นี้นะครับผมก็มีเวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 4 วันนะครับซึ่งน่าจะต้องใช้นักเตะนะครับผมในการแลกนะกี่คน 8 คนนะครับผมตั้งแต่ OVR 101 ถึง 103 นะฮะ101 ถึง 103 นะครับนั่นก็คือว่าเราเนี่ยนะครับต้องทำการแลกจากตรงนั้นก่อนให้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมแลกจากตัว 88 นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องนี้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะว่ามันต้องใช้นักเตะแบบไหนอะไรบ้างนะครับผมซึ่งผมได้ข้อมูลมานิดนึงนะครับโอเคครับผมนะในส่วนของการแลกเปลี่ยนนี้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดนะครับผมนั่นก็คือครับผม101ถึง103นะครับผมในช่องแรกตรงนี้นั่นเองนะครับ101ถึง103นะครับผมนะผู้เล่น101ถึง103เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราแลกเนี่ยนะครับเราจะได้นักเตะเนี่ยนะครับ OVR เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะต้องเช็คตรงนี้ป่ะซึ่งนะครับเราจะได้นักเตะนะครับผม OVR เนี่ยนะฮะ103ถึง105นั่นเองนะครับผมก็เพิ่ม OVR ขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่าเราเอามาแลกตรงนี้เนี่ยนะฮะ ในช่องต่อมานะครับนั่นก็คือ106นะครับตรงนี้นะฮะซึ่งนะครับก็จะใช้นักเตะ OVR 104ถึง106นั่นเองนะครับผมในการแลกนะครับผมซึ่งนะครับจะได้ลุ้นรับนะครับผมนักเตะตั้งแต่ OVR 106ถึง108โอ้โหช่องนี้เนี่ยนะครับก็น่าลุ้นมากเลยนะครับผมแต่ว่า OVR 104 เลยเนาะ <laughs> เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมในช่องที่3นะฮะในช่องนี้นะครับผมนั่นก็คือ108นะสำหรับในช่องนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้นักเตะนะครับผมตั้งแต่ OVR 107 ถึง 108 นะครับซึ่งก็จะได้ลุ้นรับนะครับผมนักเตะตั้งแต่ OVR 108 ถึง 109 ขึ้นไปเลยโอ้โหช่องนี้นะฮะใครที่มีเยอะๆนะครับผมโอ้โหฮะซึ่งล่างๆเนี่ยนะครับก็นี่เลยนะฮะตั้งแต่ซาดิโอมาเน่ลงมาจนถึงซอนเลยนะครับที่คุณจะได้นะฮะโอ้โหครับมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรับ109ด้วยนะครับผมโอ้โหฮะคุ้มมากๆ <laughs> แต่ใช้โอ้โหไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะใช้นักเตะ8คนเลยนะอาจจะไม่คุ้มนะอาจจะไม่คุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเสี่ยงดวงนะครับก็ลองดูกันได้นะครับนะครับผมอันนี้ไม่การันตีนะว่าใครจะคุ้มบ้างนะครับ อ่ะมาครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นการรูปหัวใจด้วยนะครับทำการเข้าไปดูกันสักนิดนึงนะครับเฮ้ยตรงช่องนี้เนี่ยได้ของอะไรบ้างนะครับอ๋อจะได้ของประมาณนี้นะทุกคนนะครับก็จะใช้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวขอดู rate กันก่อนสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับที่เราจะได้หลักๆเลยเนี่ยนะครับน่าจะเป็น skill boost นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของเงินนะครับ 20,000 นะฮะแล้วก็50 skill boost นะครับตรงนี้นะฮะที่ดีที่สุดเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นไอเทมนี่แหละนะครับผม ต่อไปครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปทำการอัปเดตในส่วนของตลาดกันบ้างนะครับผมในส่วนของร้านค้าเนี่ยมีตรงนี้เพิ่มมา3อย่างนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมนะน่าจะเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเหลือเวลาอยู่1วันนะใครที่จะมาแลกนะครับบูนี่แล้วก็วานิสเตอรอยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะฮะใครที่ต้องการที่จะมาเอาตัวโอนเวลนะครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 2,000 FIFA Point นะครับผมโอ้โห 4,000 Point โอ้โหฮะย้ายเวลกันระนาวครับทีนี้นะครับนักเตะก็ยังคงเต็มตลาดอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่ามันจะแลกได้ขนาดนั้นนะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยได้มา 4,000 นะแล้ว 5,000 ตรงนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมโอ้ได้เงินมาอีก8ล้านนะครับแล้วก็ถ่ายทอดฝึกการฝึกฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่อีก 12,000 เลยโอ้โหฮะตรงนี้ครับ 2,200 นะได้อีก 5,000 นะครับผมอ่ะแล้วก็ได้เงินมาอีก3ล้านนะครับตรงนี้นะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับเฮ้ยตรงนี้คุ้มกว่า5เท่าครับในช่วงเวลาที่มีจำกัดนะครับน่าจะกี่วันนะ1อาทิตย์หรือเปล่านะครับอ่ะเข้าไปดูกันนิดนึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินล้วนๆเลยนะครับ 2.5M นะครับผมซื้อได้3ครั้งนะครับแล้วก็เพชรแดงเนี่ยนะครับก็จะซื้อได้3ครั้งเช่นเดียวกันนะครับประมาณนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ย skill boost เนี่ยนะฮะผมก็คงคิดว่านะไม่น่าจะมีใครมาแลกหรอกในส่วนของตรงนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะตรงนี้นะครับน่าจะมีการอัปเดตไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ 35 บาทตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ลุ้นนะครับนักเตะ OVR 102 นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยนะครับน่าจะ 102 ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็อีก 200 ตรงนี้นะครับ FIFA Point นะครับตรงนี้ก็น่าเติมเหมือนกันนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมได้ 100% เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเติมแล้วก็ได้นักเตะ1คนนะครับแล้วก็ได้200 FIFA Point แบบ 100% เลยนั่นเองนะครับไฮไลท์เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเอ็มบัปเป้นั่นเองนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนนะครับอ๋อก็คงยังจะต้องสุ่มอีกเช่นเคยนะครับผมมีเครื่องหมายตกใจตรงนี้เนี่ยนะครับก็นั่นแหละนะฮะล่อเงินเราอีกแล้ว <laughs> นะครับตรงนี้เนี่ยก็ประมาณนะครับแพ็ค180 บาทตรงนี้นะครับถ้าเติมที่ร้านเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ไม่เท่าไหร่หรอกนั่นเองนะครับผมใครที่เติมเป้ครั้งที่แล้วแล้วเนี่ยอาจจะต้องมาเติมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมนะราคาเท่ากันเลยนะครับทางร้าน Inback ของเราเนี่ยนะครับก็ยังคงราคาเดิมอยู่นะครับผมสามารถมาเติมกันได้นะฮะก็นะครับผมจะได้ลุ้นรับนะครับนักเตะ OVR ตั้งแต่105นะจนถึง109นั่นก็คือเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับเดี๋ยวขอดู rate หน่อยละกันนะครับผมเอ็มบัปเป้เนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับแล้วก็นะฮะ108 กับ 106 เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์พอที่จะได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า 100% เลยเนี่ยนะฮะจะได้นักเตะ OVR 105 นะบวกนะครับตรงนี้ก็คงจะ 105 พอดีนั่นแหละนะครับผมแล้วก็1,000 แต้ม FIFA Point ตรงนี้นั่นเองนะครับน่าจะได้ของทั้งหมดเนี่ย2อย่างเนาะ สำหรับตรงนี้เนี่ยมีมาขายด้วยนะครับผมโอ้โหฮะ EA จะเอาตังเราจริงๆหรือนะครับผมตรงนี้นะฮะ 1,000 FIFA Point นะครับก็บวกตรงนี้ไปนะคูณ2ไปนะครับผม มาแล้วครับผม Pele นะฮะในรอบนี้เนี่ยมีอายุอยู่ 14 วันเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเดินทางของ Pele นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีประวัติด้วยนะครับผมเขาคือขวัญใจของบราซิล ซึ่งประเทศบ้านเกิดของเขาและคนอีกหลายล้านคนทั่วโลกนะครับไม่แปลกที่ Pele เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลด้วยผลงานการคว้ารางวัลแชมป์บราซิล 6 ครั้งแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพ 3 ครั้งและการทำประตู 767 ประตูในอาชีพที่ยาวนานถึง 21 ปีของเขาทำให้เขามีสถานะเป็นราชาของวงการลูกหนัง ประวัติคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Pele นั่นเองนะครับผมนะนั่นก็คือเราก็ครับมาเล่นตรงนี้นะครับผมนะซึ่งจะเมื่ออายุเพียง 16 ปี Pele ก็สร้างปรากฏการณ์การทำประตูให้แก่ประเทศบราซิลอันนี้ก็จะเป็นประวัติไปด้วยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราเดินโอ้โหครับทุกเส้นทางในการเดินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถปลดล็อกทำไปได้เลยนะครับโอ้โหมี Pele มาถึง3ร่างด้วยกันและก็3ตำแหน่งด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โหฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้กุญแจ1ดอกก็แปลว่าแจกเหรอครับผมนะฮะแจกครับผมเป็น Pele แจกนะครับทุกคนนะครับสามารถได้ Pele ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าจะเลือกได้1คนเท่านั้นจะสามารถแลก Pele ได้1ตัวเท่านั้นนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำภารกิจแล้วก็เดี๋ยวมาแลกกันนะครับว่าจะเอาตำแหน่งไหนดี โอเคครับผมนะในส่วนของ Pele นะครับผมนั่นก็คือนะครับไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือจะปลดล็อก ในทุกๆ1วันหรือเปล่านะครับผมนะตรงนี้นะครับผมก็คงจะได้พร้อมๆกันนู่นแหละนะครับรอเวลานะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยแจกแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะรับใครดีนะครับซึ่งนะครับวัยรุ่นบราซิลนะครับต้องมาแล้วล่ะนะครับคนที่ทำ full team หรือใครที่มีจาซินโยโรนัลโดนะครับโรนัลดินโญ่นะฮะได้ครบทีมแล้วนะครับผมนะสำหรับไอคอนนะวัยรุ่นบราซิลต้อง comeback แล้วนะครับผมคิดว่านะครับผมซึ่ง Pele ที่น่าจับตามองนะครับนั่นก็คือ CAM นะครับแล้วก็ ST นั่นเองนะครับสำหรับ Pele นะแต่ผมคิดว่านะน่าจะเป็น ST นะที่น่าจะขายดีที่น่าจะมีคนแลกเยอะนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเนาะ Pele นะตัวเล็กนะครับผมหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าเอามาเล่นในตำแหน่งของ CAM เนี่ยนะครับผมมันก็คงจะเล็กเกินไปนะครับผมแต่ว่าก็น่าสนใจอยู่ดีแหละนะครับผมสำหรับ Pele นะผมก็มองว่านะน่าจะเป็น CAM แล้วก็ ST นี่แหละนะครับ และในตำแหน่งของ ST ล่ะอ๋อโอ้มีค่าพลังทำประตูนะครับผมการทำประตูนะ200กว่าล้านเลยนะครับผมโอ้โหค่าพลังข้างในเอาอยู่เอาเรื่องนะครับผมนะเอาเรื่องนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็เป็น Pele แจกนะครับสรุปแล้วนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับในตรงนี้นะครับผมเขาก็คงจะเบิ้ลมาให้ก็จะเป็นการเบิ้ลมาให้นะครับผมเบิ้ลภารกิจตรงนี้นะครับให้ทำ2ครั้งนั่นเองนะครับผมนะฮะทำ2ครั้งเลยนะครับทำทั้ง3อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตรงแมทเนี่ยนะครับก็ยัง1แมทเท่าเดิมนะครับแล้วก็โฆษณาเนี่ยนะครับก็ลดลงแล้วนะครับจาก5เหลือ2นั่นเองนะครับผมในส่วนของข้างในนะครับตรงนี้ก็ยังมีความก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นั่นเองนะครับต่อมาครับที่บอกว่าเส้นทางรางวัลนะครับผมเส้นทางรางวัลนะครับผมก็เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาเป็นคาร์ดตรงนี้แทนนั่นเองนะครับผม106 1คนนะฮะแล้วก็ในสุดทางเนี่ยนะครับจากที่จะได้เดลนะครับผมก็เป็นนักเตะ OVR 108 ซึ่งทุกคนนะครับก็น่าจะได้ OVR 108 ทุกคนด้วย1คนนั่นเองนะครับ สำหรับในภารกิจรอบนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับผมนะง่ายๆนะครับประมาณนี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของ Pele นะครับว่าเราจะเอา Pele ในตำแหน่งไหนกันดีนั่นเองนะครับไปครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ